บ่ยาย
จ้า
โรคเนื้อแข็ง
โรคเนื้อแข็งค่ะ
มันเป็นจั่งใดแหน่คะช่วงแรก
มันแข็งแข็ง อันนี้มันนิ่มเลยนี่มันเอาห้วนเลย กินยาบดสามขวด พาลินา
พอลีนาเคดี
เคดีน่า
โรงพยาบาลหาคืน
มันปวด
หมอเขาบอกว่าเป็นโรคหยังก่อคะ
หมอก็ว่าลูกติดเชื้อ มันไข่เด้
เป็นไข้
มันเป็นไข่ใส่ไข่สั้นค่ะ
ติดเชื้อ ค่ะ และที่เป็นอันเนื้อแข็งๆนี่หมอบอกว่าเป็นโรคหยังก่อคะ
เขาก็ว่าลูกเนื้อแข็ง
มันแข็ง
มันบ่ออกแล้วฮะก็อ่อนเลยนะ
อืมมันก็อ่อน
ค่ะ
ไหนเห็นป่ะนี่
ไปหาหมอ
นิ้วจะแข็ง
หาหมอหลายหมอแล้วก็ยังบ่หายอยู่ กินยาหยังก็ยังบ่หาย
บ่หายยาโรงพยาบาลนั่นเทื่อละกระสอบปานว่าสิกินน้ำรถแล้วเดี๋ยวนี้นะ
บ้านนี้ ค่ะ
จ้ะ
เอาก็มายากินยานี่
กินตัวใดคะ
ตามเอง
พอลีนาเคดีเนาะค่ะ
ผู้ใดแนะนำพอดีนาเคดีให้กินอ๋อพี่สุรัตน์ ยายกินหมดจะขวดแล้ว
สาม
3 ขวด
เบิดสามขวดวางยาเนี่ยขวดที่สี่ที่กิน
ดีขึ้นจะได้มั่งตอนเนี้ย
มันก็มีลดอ่อนกับปวดมาก็ไข้แน่จังหน่อย
บ่ปวดแล้ว
มันก็มีอ่อนแต่กี้มันรัดนะนี่ก็บ่ได้นะมันแข็ง
อ๋อ งอแงกบ่ได้เลยเหรอ
นางโคสุดจ้ะ นี่มือตัวนี้มันก็โหดเขานี่มันก็ย่านออกมานี่
เออ
เป็นข้อมือเลยนี่ แต่กี้มัน
อ้าวเหรอ
กูอันนั้นบ่มันยืดออกเท้าบ่
แล้วก่อนนั้นนี่ขอนี่บ่มี
บ่ข้อนี้บ่มีเลยนี่มันหย่อเขาเบิดเลยนี่
มันก็แปลกเนาะพี่สุรัตน์เนาะ
แปลกไหม
คอนี่มันออกมาได้จังใดน่ะนะว่ามันหดเข่านะ
ยืดออกที่มือ
เอาเหรอ โอ้ดีดีดี
จังว่านั่งติด
ตอนนี้หมด3 ขวดแล้วดีขึ้นหลายเนาะซอยเหลือตัวเองได้แล้ว
ดีขึ้นหลายจ้ะ
โอ้ยเราไปอยู่กับป่วยพายเลย
แสดงว่าสุดยอดเลยพี่แนะนำสิ่งดีๆให้กัน
ใช่แน่อยู่หลายเติบอยู่แล้วว่ามัน
ดีขึ้นไล่เติบได้ค่ะ
เหยียดขาได้
อันนั่งอันนั้นนะเหยียด
นี่แต่ก่อนนี่เหยียดได้อยู่บ่
เหยียดได้อยู่นะหัดเจ็บกัน
มันเจ็บมันแข็งหมดเลยได้ค่ะนี่นะ
อันนี้มันนุ่มแล้วเนาะ
นุ่มแล้ว
มันหมดแล้ว
ตอนนี้แข็งแข็งมันเอายังไงวะคือบังเขาล้ำไฟใหม่เลยเบิ่งหันแหละ
มันก็น้อยๆจ้อยๆเนาะเดี๋ยวนี้มันอ้วนแล้ว
มันจอย จอยค่ะไอ้
แตกต่างแห้งเป็นบ่พี่
มันนั่งมันเหลื่อมมากๆเลยนะ บังเขาล้ำไฟใหม่
โอ้
เนาะ
หน้ากระดำเนาะ
อุ้ยดำหมดเลย
แอนเขาอีหลีร้อน
อันนี้แสดงว่ามีเนื้อมีหนังขึ้นเห็นปะ
นั่นแหละ เราจะให้ยายป้ากินไปโลด
เออ
ก็
กินได้6 เดือนแล้วตอนนี้
บ่6 เดือนนั่นได้ค่ะกินของกินนิดเดียวหนึ่งคำว่ายศช่องยศเนี่ยนะยศเสนาอุ่นกินนะ ของคนให้กินนั่นน่ะเนาะ
ขึ้นหลายเติบเลยเป็นบ่ยายขึ้นถ้ามาขึ้นมาเป็นคนอีกเนี่ยเนาะ
แม่
ใส่คำได้นี่ได้ปะ
เอาตะกี้แบบเนาะก็แม่นละเลี่ยนั่นแหละ
เอ้ ยดีใจดีใจเออ
ดีใจลูกเต่าเขาก็ดีใจเบิดยั่งก็บ่ว่าเขาว่าบ่มีหาย
เรายังได้ส่งให้ดองเรากินบ่อยู่ผู้ทางแดงผู้นครพนม
โอ้